อ่านะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะทำการ Freezing Pool นะครับ ที่เราแปลงเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เพื่อให้มันทำการขุด ถ้าเราไม่ freeze มันเนี่ย มันจะไม่ขุดให้นะครับ กดเข้าไปที่ภูทองเวอร์ชันใหม่ครับ กดไปที่ Splitting ได้เลยครับ อ่า เสร็จแล้วให้เรากดคำว่า Freeze More ปุ่มสีส้มข้างบนนะครับ แล้วก็กดคำว่า Freeze อีกทีหนึ่ง กด Max ครับ ด้านขวา แล้วก็ Confirm ตรงนี้ถ้ากด Confirm แล้วไม่ติดเนี่ย อย่าเพิ่งถามนะครับ เอ๊ะ ทำไมกดไม่ติด ให้กดใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ มันเหมือนจะมีบั๊กนิดหน่อยนะครับ กดไม่ค่อยติดบางที อ่า โอเค ได้ละ ทีนี้ก็กด Freeze ครับ ใส่รหัสกระเป๋า โอเค เสร็จเรียบร้อย ทีนี้เรากดเข้าไปดู Splitting อีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่มันโหลดเข้ามาแล้วนะ อ่ะ ตอนนี้กลายเป็นศูนย์แล้วนะครับ กดเข้าไปที่ Splitting อีกทีหนึ่ง เราจะเห็นว่ามันมีตัวเลขพูของเราขึ้นมาซ้ายบนแล้ว แล้วก็ข้างล่าง Claim Reward เนี่ยนับถอยหลัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว อันนี้แปลว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกขั้นตอน ทีนี้ก็รอมันขุดไปเรื่อยๆครับ ทุกวันเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าก็ตรง Daily Reward เนี่ย มันไม่ใช่ ยี่สิบห้า แล้วเนาะ เพราะว่าตอนนี้เขาจะปล่อย Ultima มาแค่วันละ ยี่สิบห้า เหรียญต่อวัน แล้วมันก็จะแยกไปนะครับ อ่า สมมุติว่ามี มี สิบ พูอย่างเงี้ย ก็จะแยกเป็นพูละ สองจุดห้า Ultima นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เข้าใจตรงกัน เรียบร้อยครับ สำหรับการเปลี่ยนมาเป็นพูเวอร์ชันใหม่นะครับ ตามนี้